นะครับประมาณนี้นะครับนี่คือแบบอย่างที่ผมเล่นให้ดูนะครับก็คือมาจากอะไรมาจากนี่เลยครับสเกลนะครับ แล้วก็แบบ ฟอร์มบล็อก เห็นไหมครับบล็อกฟอร์ม C แล้วก็ไล่สเกลต่างๆ เห็นไหมครับถ้าคุณไล่สเกลได้รู้จักบล็อกฟอร์มรู้จักโน้ตนะครับต่างๆเนี่ยนะครับคุณก็จะสามารถที่จะ เล่น อิมโพรไวส์แบบนี้ได้แบบไม่รู้จบเลยอันนี้คือง่ายมากๆนะครับคืออยู่ในสเกล C แล้วก็คอร์ดแบบพื้นฐานเลยแบบเอาแบบง่ายๆเลยก็คือมีคอร์ด C คอร์ด G A minor F เห็นไหมครับมีอยู่แค่นี้เองนะครับนะง่ายๆลองดูถ้าคุณรู้จากวิธีการนำไปใช้คุณจะเล่นอะไรก็ได้แม้มันจะเป็นคอร์ดง่ายๆเล่นแบบไม่รู้จบเลยก็ได้แต่ถ้าเราไม่รู้เนี่ยเราก็จะสุยของเราไปเรื่อยๆแบบนี้ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู ถามว่ามันเข้าไหมมันก็เข้านะครับแต่ว่าถ้าจะให้มันเป็นวลีเราจะต้องรู้จักที่มาและที่ไปนะครับคือหมายความว่าเราจะต้องรู้โน้ตในคอร์ดประกอบนั้นๆว่ามีคอร์ดมีโน้ตอะไรบ้างถูกต้องไหมครับรู้จักบล็อกฟอร์มรู้จักสเกลนะครับรู้จักวิธีการนำไปใช้นี่นะครับนี่คือ สิ่งที่หลายๆคนเนี่ยไม่รู้จุดนี้นั่นเองนะครับนะ JUMBOH GUITAR FIRE ออกคอร์สสอนด้วยนะครับนะใครอยากรู้ลึกๆนะครับเอ๊ะเล่นยังไงให้มันเนียนและเล่นยังไงให้มันลงแล้วที่สำคัญคือเทคนิคการเล่นกีตาร์โปร่ง เล่นยังไงให้มีสำเนียงเพราะๆแต่ถ้าเล่นแบบคนไม่มีสำเนียงก็เล่นแบบนี้ นะครับแล้วก็เล่นนี้ เล่นแบบนี้มันคือมันน่าเบื่อแต่ว่าถ้าเปลี่ยนใหม่เราเล่นโน้ตเดียวกันแต่ว่าใส่สำเนียงไป เฮ้ย เห็นไหมครับ คือมันน่าฟังกับกัน เห็นไหมครับ สิ่งที่บอกคือ ถ้าคุณรู้จักการนำไปใช้และวิธีการนำไปใช้ และก็ที่สำคัญคือเทคนิคการสร้างสำเนียงของกีตาร์โปร่ง เห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหม มันจะต่อยอดไปได้อีกหลายๆอย่าง คือคุณจะเล่นกีตาร์ไฟฟ้าก็ต่อยอดไปได้สบายนะ ทำไมต้องเป็นกีตาร์โปร่ง เพราะกีตาร์โปร่งเนี่ยครับ คือเวลาเราดีดแป๊ก มันออกแบบว่าชัดเจนมาก มันแป๊กให้คุณเห็นรู้เรื่องเลย แต่ถ้าคุณดีดกีตาร์ไฟฟ้าแป๊กๆเนี่ย บางทียังมีปิกอัพช่วย บางทีมีคอมเพรสเซอร์ช่วย มีอะไร โอ้โห โน่นนี่นั่นคือเยอะมากๆ แต่ว่าถ้าเป็นกีตาร์โปร่ง คือมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันโกหกตัวเองไม่ได้เลยว่าถ้าคุณแบบไล่สเกลไม่คล่อง หรือดีดไม่คล่อง กีตาร์โปร่งมันจะฟ้องทันทีนะครับว่า เนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้คือผมทำให้ดูเห็นไหมครับ มันจะฟ้องทันทีนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ แล้วในคอร์สโอ้โหมีสอนอะไรอีกมากมาย มีรวมถึง backing track ที่เอาไว้ให้คุณเล่นนะครับ เอาไว้คุณให้คุณส่งการบ้าน หรือว่าก็มีกระดานตอบถามมันอีกนะครับ และที่สำคัญคือตอบถามได้เลยรหัสเดียว 999 บาท ตอบถามถามตอบได้แบบไม่รู้จบนะ คุณอยากรู้อะไรอยากได้อะไรอย่างไงก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูอีกครั้ง เล่นแบบคนไม่มีสำเนียงและก็คนที่ไม่รู้จักการนำไปใช้ด้วยแล้วกัน อ่ะ ไม่มีสำเนียงนะ เพี้ยนด้วย เห็นไหมครับ เป็นไง คุณเป็นอยู่หรือเปล่าแบบนี้ ถ้าคุณเป็นอยู่เปลี่ยนใหม่ วันนี้ลองเปลี่ยนใหม่ดู เปลี่ยนเป็นคนใหม่ ลองเข้าคอร์สดู ลองศึกษาดู วันนี้ 999 บาท คุณเอาไปทำอย่างอื่นที่ไร้สาระ หรือไป กินอย่างอื่น เสพอย่างอื่น ไปอะไรทำอะไรไม่ดี เยอะกว่านี้ เพราะฉะนั้นวันนี้เปิดใจลองดู อ่ะ ลองดูนะครับ เล่นแบบว่าคนมีสำเนียง อันนี้แค่ตัวอย่างเห็นไหมครับ คือมันแตกต่างกันเลย คุณอยากเป็นคนที่ 1 หรือเป็นคนที่2อ่ะถูกไหมผมตอบไปเลยคุณก็อยากเป็นคนที่2เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้ามาเรียนรู้บอกได้เลยว่า การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด คุณจะอายุน้อยอายุมากไม่เกี่ยวครับนะ อยู่ที่เราว่าเราอยากจะเป็นหรือเปล่าแค่นั้นเอง วันนี้เกิดมา1ครั้งในชีวิต คุณต้องเรียนรู้ระบบพวกนี้นะครับ หรือว่า เรียนรู้วิธีการนำไปใช้ดีกว่ามานั่งสงสัย เอ๊ะวันนี้เราเฮ้ยทำไมเขาเล่นได้ทำไมเราเล่นไม่ได้ แล้วก็คนเหมือนกันถูกไหมเอ๊ะทำไมเราเขาเอ้ยเขาดีดแล้วมันลงถูกไหม เฮ้ยสำเนียงอะไรต่างๆเนี่ยมันโอ้โหมันคุ้มอ่ะนะครับอย่างสมมติอ่ะคุณไม่รู้สเกล C สมมติว่าคุณไม่รู้สเกล C พี่จะบอกสอนสเกล C หน่อยอ่ะสมมติ เห็นไหมคุณผมก็ทำคลิปตอบคุณได้ทันทีเนี่ยครับนี่คือระบบการเรียนการสอนของ JUMBOH GUITAR FIRE นะครับโอเคนะครับจัดไปใครอยากเข้าคอร์สผมบอกได้เลยคุ้มมากๆคอร์สนี้สอนตั้งแต่ basic อะเอาตั้งแต่ chromatic อะพูดง่ายๆเลย นะครับนะสอนตั้งแต่ chromatic นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยน pick นิดหนึ่งนะฮะนะผมใช้ pick หลายอันอยู่นะครับ นะครับ คือพูดง่ายๆเอาตั้งแต่ chromatic เลยจนกว่าจะคุณที่จะแบบเล่น โซโล่ได้เป็นเรื่องเป็นราวได้สอนการแต่งวลีเฮ้ยแต่งวลียังไง เห็นไหมครับสอนแต่งเป็นคำพูดฉันรักเธอ โอ้ยคิดถึงเธอจัง นะรักเธอมากเลย ไม่ไหวแล้วคิดถึงเธอ สอนให้เป็นเนื้อหาแบบนี้คุณชอบหรือเปล่านะถ้าชอบเนี่ยผมบอกได้เลยคุณต้องเรียนนะครับอ่ะโอเคจัดไปชอบถูกใจใช่กดแชร์นะครับนะอยากเข้ามาเรียนกดใต้ลิงก์ได้เลยนะครับคอร์สสอนเพียง999 บาทรหัสเดียวตลอดชีพเข้าได้ทันทีจัดไปครับเดี๋ยวทิ้งท้ายกันด้วยอันนี้แล้วกัน อ่ะโอเคประมาณนี้ด้วยกันนะครับสนใจต้องเรียนต้องลงคอร์สจัดไปครับ เย้